สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยครับสำหรับทริปนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นทริปที่ผมทำขึ้นมาเป็น part พิเศษนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าในทริปที่เจ็ดครับจากเชียงรายเออจากน่านไปเชียงรายครับจากน่านไปเชียงรายผมได้ถ่ายถึงประมาณบ้านแม่ลอยไร่ครับแล้วก็แม่ลอยไร่นะขออภัย <laughs> ติดเบิ้ลรอเรือไปนิดนึงคือถ่ายถึงแม่ลอยไร่นะครับแล้วผมก็ได้เอ่อเลี้ยวขวาไปทางอำเภอเทิงนะครับ แล้วก็เออมีหลายคอมเมนต์ครับบอกมาว่าถ่ายยังไม่ทันจบรีบเออถ่ายยังไม่ทันสุดเลยจะรีบจบไปไหนนะครับคุณผู้ชมครับผมก็เลยเอ่อได้ถ่ายทำช่วงนี้ต่อให้ถึงจังหวัดเชียงรายนะครับพอดีว่าไม่ได้มีโอกาสไปทำธุระที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็เลยได้ ได้ถือโอกาสนี้นะครับในการถ่ายเพิ่มเติมนะครับจะได้ไม่ค้างคากันนะครับคุณผู้ชมครับ ความรู้สึกประจวบเหมาะมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าคราวก่อนที่เดินทางมาเชียงรายเนี่ยก็ เอ่อมาถึงจุดนี้ก็น่าจะค่ำๆประมาณนี้แล้วล่ะนะครับคุณผู้ชมครับพอมาวันนี้ก็เอ๊ะเวลาเดิมๆนะครับมันเหมือนกับถ่ายทิ้งไว้แล้วเลยอะนะแล้วก็เพิ่งจะได้มีเวลาอัพเลยเนาะแต่จริงๆแล้วนะครับช่วงเวลาในการถ่ายห่างกันประมาณ หลายเดือนนะหลายเดือนผมไม่แน่ใจว่ากี่เดือนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำการบ้านนะอย่างนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับก็ตอนนี้ที่ผมใช้ถนนในช่วงนี้นะครับก็เป็นถนนหมายเลขหนึ่งสองเก้าสองนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเดินทางไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเอ่อต้องขออภัยหลายๆท่านด้วยนะครับเพราะว่าเอ่อมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะบอกว่าไม่อยากจะให้ผมขับรถช่วงกลางคืนนะครับเพราะว่าไม่เห็นวิวเท่าไหร่นะครับยังไงก็ขออภัยด้วยจริงๆผมก็อยากจะ เอ่อให้มันจบๆไปอ่ะนะครับคุณผู้ชมครับคือไม่ค่อยจะมีเวลาไม่รู้ว่าจะมีเวลามาแถวนี้อีกเมื่อไหร่อ่ะนะครับไหนๆก็มาแถวนี้แล้วเนี่ยนะครับก็เลยถือโอกาสเนี้ยถ่ายอีกสักครั้งหนึ่งครับจะได้ให้มันถึงเชียงรายเข้ามาจริงๆนะเพราะว่าคราวก่อนเนี่ยมันไม่ได้ถึงเชียงรายจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับมาถึงแค่ประมาณบ้านแม่ลอยไร่ตอนนั้นเองเนาะก็ นะครับด้วยความยินดีครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอันไหนที่ผมผิดพลาดเนี่ยผมก็พร้อมที่จะเอ่อช่วย เอ่อ พร้อมแก้ไขให้ว่างั้นเถอะพร้อมแก้ไขนะคุณผู้ชมนะ เดินทางกันมาไม่นานครับคุณผู้ชมครับจากบ้านแม่ลอยไร่นะฮะจริงๆตรงนี้น่าจะเป็นบ้านแม่ลอยไร่ด้วยนะ เออถ้าเราเลี้ยวขวาไปนะครับคุณผู้ชมครับไปอำเภอเทิงอำเภอเชียงคำนะครับไปภูชีฟ้าก็มาทางนี้ได้นะครับคุณผู้ชมครับไปที่ไหนอีกอะ ไปภูซางเอ่อเข้าพะเยาไปปงอะไรเงี้ยไปได้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะหากว่าอยากจะไปอะนะครับก็ผมจะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับคุณผู้ชมครับเอ่อใช้ถนนเส้นนี้ยาวๆไปเลยครับยาวไปนู่นฮะจนเข้าไปที่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเลยนะครับโดยใช้ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์ครับ เอ่อมีร้านกาแฟชื่อดังร้านหนึ่งครับอยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์นี่แหละนะครับแต่ว่าต้องเลี้ยวขวาไปนะครับเมื่อสักครู่นะก็จะเป็นร้านควายชมพูนะครับผมเองเคยแวะมาทานที่นี่ครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับกับพี่ๆที่เป็นเอ่อเซลล์ด้วยกันนะครับเมื่อหลายปีก่อนละนะครับก็ รสชาติถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคแล้วก็บรรยากาศก็ใช้ได้พอสมควรครับ ก็ช่วงที่ผมมาอาจจะร้อนๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเอ่อ มาช่วงกลางวันนะครับเนาะ ก็เลยจะร้อนๆนิดนึงฮะแต่ว่าบรรยากาศโอเคเลยนะครับ มาถึงช่วงนี้จะไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์นะครับคุณผู้ชมครับ เอ่อ จะเป็นโค้งๆนิดนึงนะ ผมใช้ค่ายสีฟ้านะครับคุณผู้ชมครับ ก็เลยจะไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่นะฮะ น่าจะเป็น ปัจจุบันน่าจะเป็น เอ่อ โอเปอเรเตอร์ที่สัญญาณ สัญญาณมีปัญหาที่สุด ผมใช้คำนี้แล้วกันนะ ผมไม่อยากจะไปบูลลี่เขาอะนะฮะ ก็ใช้มานานครับ แล้วก็พยายามที่จะย้ายค่ายหลายรอบละ แต่เขาก็พยายามมีโปรโมชั่นมาดึงไว้ตลอดนะครับ ผมเองก็ อยากจะให้โอกาสเขาเหมือนกันเนาะ แต่ว่าหลังๆมาผมรู้สึกว่า อินเทอร์เน็ตก็ช้าฮะ ขนาดผมบางทีอยู่กรุงเทพเนี่ย โอ้โหลด คือดู YouTube ได้นะคุณผู้ชม แต่ว่าพอผมจะอัพคลิปขึ้น YouTube เนี่ย บางทีเนี่ย ใช้เวลาอยู่ประมาณแบบ โอ้โห แทบจะทั้งคืนน่ะคุณผู้ชม คลิปหนึ่งผมก็เนื้อที่ประมาณ สิบกิกนะ จริงๆแล้วมันไม่ควรนานขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าผมเคยอัพสมัยก่อนก็ประมาณ สามชั่วโมงนี่ก็ถือว่านานแล้วนะ สมัยนั้นนะ ก็ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเกิดจากอะไรนะครับ มาถึงโค้งนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายก่อนที่จะพ้น เอ่อ ช่วงนี้ไปนะครับ รู้สึกจะมีศาลเจ้าพ่ออยู่ทาง ซ้ายมือด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ใคร ใครผ่านไปมาก็ เอ่อ เอ่อยกมือสาธุนิดนึงนะของผมเองจะไม่ได้กดแตรเพื่อทักทายท่านเท่าไหร่นะฮะ คือไม่ใช่ว่าไม่เคารพหรืออะไรครับคุณผู้ชมผมจะสาธุในใจครับแล้วก็ไม่ได้ปล่อยมือยกมือไหว้หรืออะไรเลยเพราะว่า เออบางครั้งอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้เนอะอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยอยู่ตรงทางโค้งพอดีฮะคงจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าเราจะต้องยกมือสาธุตรงโค้งนะคุณผู้ชมเออไม่งั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเอ่อตรงนี้ครับเป็นอีกแยกหนึ่งที่ ถ้าหากว่าเรา ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะคุณผู้ชม น่าจะมาโผล่แยกนี้นะที่ ที่ถ้าสมมติว่าเราไม่มาทางบ้านแม่ลอยไร่นะครับก็จะมาโผล่ตรงนี้ได้ครับใน เอ่อ part ก่อนโน่นนะฮะในทริปที่เจ็ดเนี่ยผมก็ได้เรียนไว้แล้วล่ะนะครับว่าจะมาออกประมาณแยกนี้นะครับคุณผู้ชมครับ แยกทางซ้ายมือนี่ก็เป็นอีกแยกหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะเดินทางไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะอ้อมนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับรู้สึกจะเป็นบ้านช่างเคียนช่างเคียนหรือยังไงนี่แหละนะครับเนาะ ก็เดินทางกันต่อครับบนถนนหมายเลขหนึ่งสองสองศูนย์เช่นเดิมนะครับหลังจากนี้ไปการขับขี่แถวนี้ก็จะไม่ยากแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าจะเป็นถนนสองเลนกว้างๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีโค้งที่หนักๆอยู่ประมาณ สองสาม โค้งเท่านั้นเองครับอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในช่วงนั้นนิดนึงแต่ว่าพอพ้น สองสาม โค้งนั้นไปแล้วเนี่ยก็ขับขี่ได้สบายๆแบบนี้แหละครับก็จะมีอีกหลายแยกหลาย ตำบลหลายหมู่บ้านครับที่เราต้องผ่านหลังจากนี้เนาะสิ่งที่พึงระวังนะครับในการใช้รถใช้ถนน หมายเลขนี้นะครับก็คือจะมีชาวบ้านครับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ทางซ้ายมือนะครับบางครั้งก็อาจจะข้ามถนนบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็อาจจะมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเดินเพ่นพ่านบ้างนะครับดังนั้นจะต้องใช้ความระมัดระวังครับอีกสิ่งหนึ่งที่มักจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุเอ่อบ่อยๆนะก็คือสำหรับผมนะคือบางครั้งไฟท้ายนะครับของรถ ชาวบ้านนะฮะหรือว่ารถใครก็ตามเถอะนะครับบางครั้งหลอดไฟขาดนะครับนี่เป็นเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมองไม่เห็นเลยครับคุณผู้ชม นะก็เกือบจะมีอุบัติเหตุมาหลายครั้งกับกับเรื่องของไฟท้าย ไม่มีนะครับแล้วก็เอ่อไม่มีเขาเรียกว่าอะไรวัตถุสะท้อนแสงนะครับเนาะก็เกือบจะชนกันหลายๆรอบแล้วครับแต่ว่าก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีครับเพราะว่าเป็นคนที่ขับรถไม่ไวครับก็ยังพอที่จะแก้ไขอะไรทันอยู่บ้างนะครับทางซ้ายมือของผมนะครับจะเป็นทางเข้าไร่เชิญตะวันนะครับก็เคยมาเที่ยวอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันครับก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมเนาะครับเนาะผมเองก็เคยมาเมื่อนานแล้วเหมือนกันครับมากับพี่ๆเซลล์ด้วยกันนี่แหละแต่ก็จะไม่ค่อยได้ละนะครับคุณผู้ชมเข้าไปอีกนิดนึงคือตอนนั้นมาเนี่ยผมไม่ได้ขับรถมาเองนะครับพอไม่ได้ขับรถมาเองอ่ะบางครั้งเราก็ไม่ได้ใส่ใจกับถนนหนทางนะครับก็มัวแต่มองวิวทิวทัศน์เนาะก็เลยจะจำทางไม่ค่อยได้แต่เข้าไปก็น่าจะมีป้ายนะคุณผู้ชมนะไม่มีการหลงแน่นอนนะครับสำหรับแยกนี้ก็ตรงไปเช่นเดิมนะครับเรามุ่งหน้าไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ สามสิบเจ็ดกิโลเมตรจากแยกบ้านแม่ลอยไร่ที่เราเลี้ยวขึ้นถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับคุณผู้ชมครับก็จะมาถึงแยกที่ถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปอำเภอพญามังรายนะครับส่วนผมก็จะตรงไปเหมือนเดิมครับตรงนี้จะมีการทำถนนนิดๆหน่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็ใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะครับ หลังจากนี้การเดินทางก็จะเป็นถนนสี่เลนไปยาวๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมาถึงแยกขวาชัยนารายณ์นะครับ อ่า ตรงนี้ถ้าหากว่าเราเลี้ยวขวาไปก็เข้าเชียงรายได้นะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปพะเยานะครับ ไปอำเภอ เอ่อ อำเภอพานอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ เอ่อ ตรงไปก็จะไปเชียงรายเหมือนกันผมตรงไปนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนี้ก็จะเข้าไปสู่ตัวจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเองจะใช้ถนนพหลโยธินในการเข้าไปที่พักนะครับ เพราะว่าผมพักอยู่ เอ่อ โรงแรมเล็กๆครับ แถวๆสนามบินเก่านะครับผมก็ระยะทาง สี่สิบสาม กิโลเมตรจากแยกบ้านแม่ลอยไร่นะครับ แล้วก็ สองร้อยสิบแปด กิโลเมตรจากจังหวัดน่านนะครับ ก็นับว่าเป็นการ เอ่อ ถ่ายเสริมเพิ่มเติมครั้งแรกนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็รู้สึกค้างคาตัวเองเหมือนกันที่คราวก่อนถ่ายไม่ถึงตัวจังหวัดนะครับ ยังไงก็ขออภัยครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่คอยให้คำชี้แนะมาตลอดมานะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับคุณผู้ชมครับ เอ่อ ฝากดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดรุนแรงมากนะครับ อยากให้ทุกท่านกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ ไปที่ไหนก็ใส่แมสแล้วก็พกแอลกอฮอล์เจลไว้ด้วยนะครับผม ด้วยความห่วงใยจากหัวใจอันบริสุทธิ์นะครับ หากมีคำใดไหนเล่านะครับ กล่าวล่วงเกินใครไปผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากเอ่อคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติชมก็ได้เช่นเคยครับผม เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับ part นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ